ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดนะครับเพจดังอย่างคนลูกทุ่งครับ ได้ออกมาพาดหัวข่าวคุณสุสายใยนะครับ บอกว่าลือสะพัดสุสายใยจะไปอยู่เสียงอีสานนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ครับทุกคนมีข่าวของคุณสุสายใยครับ ต้องบอกว่าโดนแฮ็ก Facebook นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้มีการทำ Facebook ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไร้นามสกุลเพชรบ้านแพงแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกคนโปรไฟล์ของพี่สุสายใยเนี่ยก็ยังเขียนเอาไว้อยู่นะครับ บอกว่าสุสายใยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนอันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่พี่ท็อปสราวุธจากคนลูกทุ่งได้อ่านข่าวเอาไว้เมื่อเช้านี้กันนะครับ
คนลูกทุ่ง Flash News ในวันนี้นะครับมาติดตามความคืบหน้าล่าสุด ลือสะพัดครับว่าสุสายใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้น เตรียมตัวที่จะย้ายสังกัดไปสังกัดกับ ทางต้นสังกัดเดิมก็คือคณะเสียงอีสาน ซึ่งถือได้ว่าเคยร่วมงานกันมานะครับแต่การเริ่มต้นกับการเป็นศิลปินนะครับหากจะมองย้อนกลับไปนะครับเส้นทางของสุสายใยเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งที่เธอหายไป แต่ว่าได้รับความเมตตานะครับจากทางบอสโจโยมานินนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมงาน แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยเป็นดาวเด่นนะครับในฐานะโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับกับการเซ็นสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในครั้งนี้ คุณสุสายใยนะครับก็ได้เซ็นสัญญาในช่วงเบื้องต้นก่อนเนี่ยก็คือสองปี แต่ว่าสัญญานั้นยังไม่หมดครับสัญญาของสุนั้นยังไม่หมดยังเหลืออีกนะครับแต่ว่าสุเนี่ยได้มีการเซ็นต่อกับทางบอสโจอีกหกปีรวมแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแปดปีซึ่งผ่านพ้นไปเพียงแค่ประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมานี่เองนะครับดังนั้นสัญญาของเธอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังคงอยู่ครับคงต้องรอดูต่อไปว่าข่าวลือที่บอกว่าเธอนั้นจะกลับไปซบ เสียงอีสานหรือไม่เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมามีคลิปแล้วก็รวมทั้งภาพที่เธอได้ไปกราบแม่นกน้อยที่บ้านตองห้านะครับในขณะที่สุดในช่วงนี้นะครับมีข่าวว่าเสียงอีสานกำลังอยู่ในระหว่างการระดมพลศิษย์เก่าของเสียงอีสานเข้ามาร่วมทีมในการทำโชว์ใหม่ในปีนี้หลังจากที่มีคุณเอจักรพัฒน์ได้เข้ามาเป็นนายทุนในการทำเสียงอีสานให้มีความสดใสมีมิติใหม่ๆแล้วก็รวมทั้งการลงทุนเรื่องเวทีใหม่ด้วยนะครับแน่นอนที่สุดข่าวคราวของปอยฝ้ายมาลัยพรข่าวคราวของลูกแพรอุไรพรนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นการยืนยันนะครับว่า จะเป็น การรวมเอาศิษย์เก่าของเสียงอีสานเนี่ยกลับมา รวมทั้งมีนักร้องคนดังอย่างฝนธนสุนทรเนี่ยก็ไปร่วมกับเสียงอีสานด้วยสำหรับการเปิด ซีซั่นหรือว่าฤดูกาลต่อไป ต้องจับตามองครับว่าสุสายใยจะกล้าฉีกสัญญากับบอสโจโยมานินได้หรือไม่ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะฉีกสัญญาจริงๆ จะทำด้วยวิธีการใด อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ คือจะมาขอคืนสัญญาดีๆไปเลยก็เป็นทางหนึ่ง หรือจะใช้มุกเดิมๆ คือหนึ่งร่างกายไม่ไหวขอพักขอลาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ไปโผล่กับเสียงอีสานเลยหรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่
มุกเดิมๆนะครับที่พี่ท็อปพูดเหมือนที่บอสโจโพสต์เอาไว้เมื่อคืนนี้เลย
นางเอกหมอลำชาวคณะหมอลำหลายๆคณะเนี่ยเคยได้มีโอกาสได้ใช้มุกนี้ คือลาวงเดิมจบไม่สวยว่างั้นเถอะ แล้วก็ไปโผล่ขึ้นอีกคณะหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีเป็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้นะครับกับคณะของบอยสิริชัยก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวต้องจับตามองครับประเด็นนี้ว่าสุสายใย จะไปอยู่กับเสียงอีสานหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางบอสโจเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ท็อปนะครับ บอกว่าจริงๆแล้วก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเมื่อประมาณ หนึ่งถึงสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางบอสโจเนี่ยก็ได้มีการสอบถามลูกน้องนะครับเป็นลูกน้องในวง
อ่ะนะครับทุกคนก็ เป็นข่าวลือนะครับสำหรับทางด้านพี่ท็อปสราวุธที่ได้มีการอ่านข่าวเอาไว้เมื่อเช้านี้นะครับอุ้มข่าวกระแสก็ได้มีการอ่าเข้าไปดูอยู่นะครับทุกคนก็สำหรับนะครับในเรื่องของที่คนเนี่ยอาจจะแบบสงสัยก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางด้านพี่สุสายใยเพชรบ้านแพงเองเนี่ยเหมือนกับว่า คือใช้ชื่อเป็นสุสายใยเพชรบ้านแพงหรือ Facebook เนี่ยเขาไม่ให้ต่อท้ายด้วยคำว่าเพชรบ้านแพงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอเจ้าตัวนะครับออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่ทีนี้น่ะทางด้านบอสโจเนี่ยก็ได้เผยกับพี่ท็อปนะครับบอกว่าพี่สุสายใยได้เหมือนกับว่าขอห้องพักนะครับของตนเนี่ยเอาไว้แล้วก็สัญญาก็ยังอีกยาวนะครับและคิดว่าทุกคนคิดว่าจะจะฉีกหรอหรือว่าอะไรยังไงอุ้มคิดว่าก็นะครับไม่น่าจะไม่น่าจะนะครับทุกคนเนาะไม่น่าจะนะครับเพราะว่าอย่างที่บอก นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่านะครับไม่มีสัญญาณใดๆเลยนะครับทุกคนก็ต้องมารอจับตามองนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับทุกคนเนาะข่าวลือเท่านั้นแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับแต่เมื่อคืนนี้นะครับทุกคนอย่างนี้ครับบอสโจกับซอนุชเนี่ยเขาได้มีการโพสต์พร้อมกันเกี่ยวกับมุกตื้นๆมุกเดิมๆอะไรแบบเนี้ยทีเนี้ยมันจะเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าที่บ่งบอกว่าจะมีคนในวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยออกไป อ่าหรือแม้กระทั่งว่าหรือจะมีเจ้าภาพหรือเปล่าที่บางคนยังไม่ได้จ่ายเงิน อ่ะอันนี้ก็น่าสงสัยนะครับทุกคนก็คืออุ้มอิมยังไม่ได้ฟันธงหรือว่าอะไรแต่อย่างใดอันนี้เป็นแค่ข่าวคราวในวงการหมอลำเท่านั้นที่ต้องบอกว่าตอนนี้กระแสกำลังมาแรงซึ่ง ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะมีข่าวลือตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจนะครับของทางด้าน แฟนเพจทางด้านของเสียงอีสานเองนะครับที่มีการไปคอมเมนต์ให้กับพี่สุสายใยนะครับทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าก็ส่งกำลังใจให้พี่เขาก่อนแล้วก็รอพี่เขานะครับออกมาชี้แจงอีกหนึ่งทีนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับทุกคนเพราะว่าในเรื่องของ Facebook หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็มันมันมันมีเหตุการณ์ที่แบบบางคนเนี่ยไปใส่ชื่อทั้งหมดไม่ได้นะครับอาจ ก็เลยต้องใช้ชื่อจริงสุสายใย นะครับประมาณนั้นเลยทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้โอกาสพี่เขาเนาะออกมาชี้แจงก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มอิ่มก็ ไม่ได้ฟันธงอะไรเลยทุกคน เป็นแค่ ข่าวลือนะครับ เป็นแค่ข่าวลือนะครับทุกคนนะแล้วก็ อันนี้เรายังไม่ทราบเลยนะเรายังไม่ทราบเลยว่า จะเป็นอะไรยังไงนะครับทุกคน นะ หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น นะครับอ่ะถ้าอยากฟังเต็มๆเนาะของทางด้านพี่ท็อปสราวุธนะครับที่ได้ออกมาพูดคุยถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็เข้าไปดูได้เลยทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินอะไรคอมเมนต์มาอยู่ในขอบเขตเพราะว่าทางด้านนางเอกเองอย่างพี่สุสายใยเองเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้ออกมาประกาศอะไรเลยแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับแค่มีสัญญาณแค่เรื่อง Facebook โดนแฮ็กแค่นั้นเองและ คนก็เลยโยงกับที่บอสโจแล้วก็ซอนุชโพสต์แค่นั้นเองนะครับทุกคนก็ลองไปฟังที่เพจคนลูกทุ่งลองเข้าไปอ่านเม้นต์กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทุกๆฝ่ายก็แล้วกันนะครับทุกคนในเรื่องของการฉีกสัญญาหรือว่าอะไรต่างๆคือมันเป็นมันมีเป็นเป็นวัฏจักรเนาะทุกคนเป็นวัฏจักรจริงๆมีให้เห็นอยู่ในทุกวงการแต่ทีเนี้ยนะครับ ในเรื่องของพี่สุสายใยอิมยังก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าพี่เขาก็ไม่น่าจะจะ ไปซบเสียงอีสานนะเราก็คิดแบบนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ